ผาน
อืม
จะเห็นข่าวบ่
ข้าวยัง
โอ้ยช่วงนี้คนตากข้าวบนถนนทางหลวงแม่นบ่
เออ
เจ้ามีความคิดเห็นว่าจั่งใด
โอ้กรณีที่ว่านั่นผู้ตากกับผู้ขี่รถนั่นบ่
เออ
มันก็แบ่งเป็นหลายอันความคิดเห็นเนาะ
แล้วแต่มุมมอง
แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่ผู้ใดสิได้ประโยชน์เสียประโยชน์
เออ
ก็คือที่จริงแล้วถนนเขาก็มีไว้ให้รถแล่น
เออก็แม่น
เออ แต่ว่า มันบ่มีหม่องตากบัดช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวมันบ่ล่ะหม่องตากหม่องหยังก็หายาก
อืม เออ อืม
เออ มันก็บัดที่นี่มันก็ต้องแล้วแต่เด้
อืม
ถ้าผู้ตากข้าวบนถนนก็ต้องทำใจว่ารถต้องแล่นเหยียบ
แต่เขาแล่นเหยียบก็อย่าสะด่าเขา
อย่าสะดาเขา
อย่าเครียดให้เขา
อย่าเครียดให้เขา
เพราะว่าถนนมันใช้สำหรับให้ให้ให้รถแล่นเออ
รถแล่น บ่แม่นไว้ให้ตากเขาอันนี้ก็แม่น
เออแต่ว่าก็บ่แม่นว่าบ่ให้ตาก
เออ
แม่นบ่
เออ
เออ แล้วบัดทีนี้เป็นจั่งใด
บัดที่นี่ปัญหานี่ เรื่องนี้มันก็ถกเถียงกันอยู่นั่นล่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าผู้ตากเขารถเขาแล่นเหยียบก็ไปให้ให้เขา
อืม เออ สำหรับผู้ร้าย
ให้
ผู้บ่ร้ายก็แล้วไป
เออสำหรับผู้ให้
อืม
บัดที่นี่ให้ให้เขาแล้ว เขาก็บ่พอใจ
อืม
เออบ่พอใจก็เกิดการทำลายข้าวของกัน
อืม
เออบัดที่นี่มันก็เลยเปิดเป็นประเด็นที่บัดนี้
อืม
ก็บ่ได้เข้าข้างไผอืม เพราะว่าจังไดก็มันก็ต้องอาศัยกัน
อืม
เออคันคันผู้ตากทำใจได้ว่ารถสิเหยียบก็ก็บ่เป็นหยังอืมเพราะว่าผู้รถเขาก็แล่นเหยียบอยู่แล้ว
อืม
เออ
บ่เหยียบน้อยก็เหยียบหลาย
เออ ผู้ผู้ขับรถก็ต้องเข้าใจคือกันว่า เพิ่นบ่มีหม่องตาก
เออ
เออ
เห็นใจกันว่าซั้นเถาะ
เห็นใจกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
แต่ว่าข้อยรอดเด้อพ่อใหญ่ผาน
อิหยัง
เพราะข่อยบ่แม่นคนตาก
คนใจกัน
ข้อยเป็นคนร้อยเอ็ดพี่น้อง <laughs> ไปตากต่อ